ครับ นี่ก็ เราจับปลาบึกนะครับ ปลาบึกที่สวนก็ ปล่อยมาหลายรุ่นนะครับก็มีประมาณสองถึงสามร้อยตัวนะครับแต่รุ่นแรกก็ปล่อยเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ตัวอาจจะไม่ใหญ่นะครับเลี้ยงกึ่งธรรมชาตินะครับ ก็รุ่นแรกก็ประมาณร้อยตัวนะครับ อันนี้ครกครกกับไก่เราก็มาเก็บไว้ที่นี่นะครับผมความทรงจำเก่าๆนะครับ อ่าสัญลักษณ์ ที่ร้านเรานะครับ มาแล้วครับ อ่าคุณหมี ครับก็ ปลาบึกอ่าหลากหลายเมนูปลาบึกนะครับ ที่ร้านใช้ปลาบึก จากสวนนะครับผม ปีนี้ ใช้มาทั้งปีนะครับผมหลากหลายเมนูปลาบึกนะครับปลาบึก ลวกจิ้มปลาบึกผัดเผ็ดผัดชาแล้วครับต้มยำปลาบึกแกงอ่อมปลาบึกลาบปลาบึกนะครับ แล้วก็ผัดกะเพราปลาบึกหลากหลายเมนูปลาบึกนะครับต้มแซ่บปลาบึกก็มีนะครับ ปลาบึกของที่ร้านก็ใช้ ปลาบึก จากสวนเลยนะครับที่เราเลี้ยงเองเลี้ยงกึ่งธรรมชาตินะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับปีนี้ เนื้อก็จะแน่นๆนะครับ บ่อลึก สองถึงสี่ เมตรแล้วก็ความยาวก็หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ น้ำหนักตัวอาจจะไม่ใหญ่นะครับเราเลี้ยง ธรรมชาติก็ประมาณยี่สิบ ห้าโลยี่สิบโลก็มีครับมีร้อยกว่าตัวนะครับเราก็จะมาจับไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะมาจับก็ ฝนตกก่อนครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าฝนจะซาไหมนะครับเดี๋ยวก็เราจะเอาคลิปมาให้ชมนะครับถ้า ถ้าฝนซานะครับถ้า ฝนไม่ซาก็เดี๋ยววันหน้าเราก็จะมาจับใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปมาให้ชม บรรยากาศ ยามเย็นนะครับวันนี้ จะมา จับปลาบึกนะครับพอดี ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม ก็ต้องรอ รอดูก่อนครับถ้าฝนตกเราก็ งดครับมาจับคราวหน้า ครับ เย็นสบายครับ นี่ต้องเติมน้ำมันสักกระป๋องนึงครับ นี่ครับ เรือจอดรอแล้วนะครับนี่ อุปกรณ์ จับปลาแล้วนะครับ พร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม คนสวยคนสวยเนาะคิดถึงเนาะขี้งอนน่ะ อืมคิดถึงพี่ขวดพี่บ่าวเนาะ ไม่เป็นไรก็สบายแล้วพี่ขวดพี่บ่าวไปสบายแล้ว มาทีไรก็คิดถึงทุกทีเลยครับวันนี้ก็ ฝนตกนะครับไม่ได้จับปลาบึกนะครับหว่านแหแทนครับ ก็ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาคลิปจับ ปลาบึกมาให้ดูนะครับผม น่าจะอีกสองสามวันครับ ใช่ไหมครับคุณหมี <laughs> ครับ อากาศ วันฝนตกนะครับ เรือเราพร้อมแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ อากาศไม่พร้อมนะครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าจะมาจับปลาบึกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ ก็ฝนตกนะครับ วันนี้ ไม่ได้ ดักปลาบึกแล้วครับ ก็ หว่านแหแทนครับเนี่ย นี่ครับ